Omelet Kids Club อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะคะ
สวัสดีครับ
ดีค่ะ
สวัสดีออมเล็ตเฌอเบ็ทแล้ววันนี้แม่อุ๊ก็ออกมาครับแม่อุ๊ออกมาทำอะไรครับวันนี้
มาถ่ายชุดค่ะ
ถ่ายแบบให้น้องเฌอเบ็ทนะโอ้ชุดเจ้าหญิงสวยจังเลยโอ้โห้
แล ว
โอ้มีคนส่งเสื้อผ้ามาให้เรารีวิวอีกแล้วนะครับ
ดูแมวนั่น
อะไรไหนมีแมวไหนเอ้า เฮ้ยแมวมันหลับอยู่บนนั้นน่ะเราจะไปกวนมันดีไหม
ไม่ได้
ทำไมอ่ะ นี่มัน
ถ้าเอ็มถ้ากวนมันมันอยู่นิ่งๆมันจะได้ไม่ต้องไปกวน
เราต้อง
จะได้ไม่ต้องไปกวนพวกเรา
เราไปแกล้งสัตว์ได้ไหม
ไม่ได
มันนอ้นอยู่นะเราปลุกมันไหม
ไม่ต้องปลูก
พอเอ็มไปจัดการมันเลยไหม
ไม่ได้
ออมเล็ตกินอะไรเนี่ยคะโอ้โหโกโก้ปั่นอเมซอนนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับวันนี้ใส่เสื้ออะไรครับเนี่ย
ดาบพิฆาตสวน
ดาบพิฆาตอสูรแต่ดูดิครับกินโกโก้ดูดิโอ้โหเปื้อนเสื้อหมดเลยน้องๆเวลาใส่ชุดสีขาวนะครับต้องระวังนะคะออมเล็ตเขม่าท้องหน่อยแล้วอ้วนละ <laughs> ออมเล็ตอ้วนไหมครับเพื่อนๆ
พ่อเอ็มค่ะแต่พ่อเอ็มห้ามห้ามไปแกล้งมันเพราะว่า เพราะว่า
เพราะว่าอะไรคะมีเหตุผลหน่อยเลยนึกให้ออกเพราะว่ามันเป็นสัตว์มันก็ต้องการพักผ่อนใช่ไหมเราไปกวนมันมันก็จะไม่มีที่นอนมันกำลังนอนสบายเลย ร้องเพลงกล่อมมันหน่อยร้องเพลงร้องเพลงแมวกล่อมมันหน่อยดิรู้จักเพลงแมวไหม มีเพลงแมวไหมฮะ ไม่มีเหรอกินดีๆนะคะอย่าให้เสื้อเปื้อนนะคะแต่อันนี้เป็นชุดออกมาใส่เล่นนะครับเลยไม่เป็นไรนะอ่าน้องเฌอเบ็ทเสร็จยังคะเดี๋ยวไปดูน้องเฌอเบ็ทถ่ายแบบกันนะ อ่าแล้วนี่ก็คือชุดที่สองของน้องเฌอเบ็ทนะครับเดี๋ยวให้แม่อุ๊เขาเป็นคนถ่ายรูปนะไปยืนตรงไหนถ่ายรูปต้องไปยืน background สวยๆหน่อยแล้วพาไปถ่ายที่ตรงสวยๆหน่อยไปถ่ายตรงไหนเร็วไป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 วิ่ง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 ออมเล็ตไปเชียร์น้องเร็ว หลังๆไม่มีใครให้ออมเล็ตรีวิวเลยให้น้องเฌอเบ็ทคนเดียวเลยนะครับได้งานเยอะกว่าพี่อีกอะน้อยใจไหม เอออ่าถ่ายรูปหน่อย
กล้องมองกล้องหมามาลูก
ดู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 คอโพท่านี่ดูดู นี่ดูดึงอุ้ยดึงกางเกงอะไรขนาดนั้น
มองกล้องได้มองกล้องได้ลูกมองกล้อง
นี่มองกล้องมองกล้อง
จิกจิก
ไปดึงดอกไม้เราก็เลย
เสร็จไปอีกหนึ่งชุดแล้วนะครับ ต่อไปสีอะไรคะอู้มีสีดำด้วยเหรอ
อันนี้สีดำลูกอันนี้สีแดงอันนี้สีดำ
อันนี้สีแดงอยู่นี่ น้องน้องน้องจะเอาสีดำน้องจะเอาสีดำไหนฟันไหนดูฟันดิจะหักแล้วอะไหนดูดิ
อันนี้เหรอ
เฮ้ยยืดออกมาแล้วว่างัดขึ้นปักนี่หลุดเลยนะเนี่ยดูดิ เฮ้ย เฮ้ยออมเล็ตใกล้ฟันหลอแล้วถ้าออมเล็ตฟันหลอเมื่อไหร่จะถ่ายคลิปลงนะ
เฮ้ย
หลอดตกแล้วไม่เป็นไรลูกอย่าไปเก็บเดี๋ยวเราเข้าไปหาใหม่หลบรถก่อนหลบรถก่อน สวัสดีครับเวลาหลอดตกเนี่ยเราก็เขย่าอย่างนี้ลูกเขย่าเขย่าอย่างนี้นะแล้วก็ดื่มเขย่าเขย่าแล้วก็ดื่มเอานะเข้าใจไหมไม่ต้องใช้หลอดก็ได้ค่ะมันจะได้ไม่เปื้อนนะ เนี่ยเราต้องคอยสอนเด็กๆนะครับเขาจะได้ใช้เป็นนะครับแล้วดูดิเอาที่พันหลอดมาทำเป็นสร้อยซะอย่างนั้น ออมเล็ตถ้าออมเล็ตฟันหลอแล้วออมเล็ตจะน่าจะฟันหลอ
ไม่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 
ฟันหลอก็ไม่เป็นไรหรอกธรรมชาติเด็กๆอะพอถึงวัยเขาก็จะฟันหลอที่ทุกคนแหละแล้วเดี๋ยวฟันแท้ก็ขึ้นมานะเข้าใจไหมไม่ต้องเขินนะคะ เพื่อนๆเคยฟันหลุดไหมครับใครเคยฟันหลุดก็บอกออมเล็ตหน่อยนะครับผมเพราะมันไม่ใช่เรื่องน่าอายอะไรนะครับเป็นเรื่องปกติที่ฟันแท้จะขึ้นมาแทนฟันน้ำนมนั่นเองกินแต่ของหวานอย่าลืมแปรงฟันเยอะๆนะครับฟันไม่สวยแล้วเนี่ย โอ้โห ต่อไปเป็นชุดสีอะไรอันนี้สีอะไร
ไข่ไข่
โอ้มีชุดไข่ด้วย
ออมเล็ตออมเล็ต
ไปไปเดี๋ยวเราไปถ่ายแบบต่อนะครับผม ตอนนี้เฌอเบ็ทเริ่มอารมณ์ไม่ดีแล้วครับเฌอเบ็ทถ่ายรูปก่อนเลยมายืนตรงนี้กับป๊าเลยมาเริ่มอารมณ์ไม่ดีแล้วครับเริ่มอารมณ์ไม่ดีแล้ว เอาไม่ยอมถ่ายแล้วอะนี่สีดำสวยมากเลยนะไหนขอดูหน่อยให้เพื่อนๆดูหน่อยดิเนี่ยดูดิผมไปยืนถ่ายรูปให้เพื่อนๆดูหน่อยสิอ่าสีดำนี่สวยที่สุดเลยนะเพื่อนๆชอบสีอะไรคอมเมนต์บอกหน่อยนะครับถ่ายมาสามสีละ
เฮ้ยพี่เมย์ชอบสีดำกับสีเขียว
มาดูดิดูดูขอดูหน่อยดิก็คือดูปากดิยังกระส้วมเลยนะครับเพื่อนๆตอนนี้เขาเริ่มอารมณ์ไม่ดีแล้วครับเขาไม่ยอมถ่ายนะครับน้องเฌอเบ็ท
วันนี้จะเป็น
จะต้องหลอกเฌอเบ็ทยังไงดีเนาะสีดำเนี่ยสวยมากเลยนะ
เป็นน้องนี่
เอาเอาเอา เริ่มงี่เง่าแล้วครับไม่ยอมถ่าย เขาเริ่มงี่เง่าแล้วเราต้องทำยังไงดีครับ แม่อูเราต้องทำไงดีแม่อู ดูนะครับนี่คือท่ารีวิวนะครับ หมดอารมณ์ถ่ายแล้วดูท่า
ใส่ไข่ไหมใส่ไข่
การออกมาถ่ายรูป ให้ ลูกค้านะครับก็ถ่ายรูปรีวิวโอ๊ยเบียดน้องอย่างนั้นไม่ได้นะออมเล็ตน้องเจ็บเลย
น้องเฌอเบ็ทมาแย่งพี่เมย์ก่อน
น้องเจ็บไหม น้องเจ็บไหมคะ
น้องเฌอเบ็ท
ชนน้องปิวเลย โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้พ่อเอ็มก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะเดี๋ยวเด็กๆเขาก็เข้าบ้านละ เพราะว่าฝนฟ้ามันไม่ค่อยเป็นใจนะครับสำหรับคลิปนี้ไปละเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย